ออกห้าง 870,000มือ 2 เหลือเท่าไหร่ ไปดูกัน คันนี้ประหยัดของป้ายแดงไปแล้วถึง 500,000 บาทเลยนะ และคันนี้ขายถูกที่สุดในตลาดยังไม่พอ เป็นรถเก๋งไซส์กลางในราคาไซส์เล็ก กับคันนี้เลย Nissan Sylphy 1.6 V ปี 2019 รุ่นนี้นะครับ คู่แข่งก็คือ Altis เนาะถ้าเป็น Altis เนี่ย 1.6G เนี่ย ปีเดียวกันค่าตัวต้องมี 400,000 กว่า คันนี้ถูกกว่า Altis เนี่ยเป็นแสนนะทุกคน ดูไฟหน้า ไฟหน้ามี daytime มาให้ด้วยเนาะแล้วก็กันชนหน้าเนี่ยเขามี detail มีดีไซน์ทุกคนเนี่ยด้านหน้าเนี่ยอารมณ์เหมือนมีลิ้นด้านหน้าเนาะดีไซน์มันจะดูแบบสปอร์ตดีมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ด้านท้ายในดีไซน์นี่มีสปอยเลอร์หลังมาให้แบบนี้จากโรงงาน ดูไม่แก่นะ ผมว่ามันดูเท่ดีแล้วก็กันชนหลังนะมีสเกิร์ตใส่มาให้เรียบร้อยแล้วรถดูเต็มมากขึ้นเนาะรถที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศเพื่อรถทุกคันของเราเนี่ยสภาพสมบูรณ์ที่สุดภายในเนี่ยต้องบอกว่าของให้เต็มเช่นเดียวกันเริ่มจากเบาะหนังทุกคนอันนี้มาจากโรงงานเลยนะพวงมาลัยก็เป็นแบบหนังเย็บด้วยแอร์ได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลคือของมาครบจริงๆ แล้วก็มีลายไม้ให้ด้วยนะ ภายในเนี่ยถ้าเทียบกับ Altis เนี่ยใจผมนะ ผมว่ามันกว้างกว่านะ แล้วก็คันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวด้วยทุกคน ผมถามทุกคนหน่อย คือคันนี้เมื่อเทียบกับ Altis ที่เป็นปีเดียวกัน ค่าตัวถูกกว่าแสนกว่าบาทเนี่ยทุกคนว่าคันนี้น่าสนใจมาเล่นไหมคันนี้ราคาตัวเป็นแค่ 299,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาท บอกเลยราคาโคตรดี ใครอยากดูจริงนะครับเรามี 2 สาขา มีที่ชลบุรีแล้วก็มีที่สมุทรปราการ ซื้อรถซื้อความสบายใจติดต่อมาได้นะครับ ที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้